สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสับเซตนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ นิยามของสับเซตนะคะ เซต A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ จงหาสับเซตของเซตต่อไปนี้ เซต A เท่ากับเซต2 4 6 นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมารู้จำนวนสมาชิกของ A ก่อนนะคะจำนวนสมาชิกของเซต A นะคะ NA เท่ากับ 3 นะคะ มีจำนวนสับเซต ถ้าเรารู้จำนวนสมาชิก เราก็รู้จำนวนสับเซตนะคะจำนวนสับเซต2กำลัง 3 2กำลัง 3 เนื่องจากสมาชิกมีอยู่ 3 ตัวนะคะ ถ้าเซตใดที่มีสมาชิก 4 ตัวก็ต้องเป็น2กำลัง 4 นะคะ ถ้ามี 5 ตัวก็2กำลัง 5 ข้อนี้จำนวนสับเซตคือ2กำลัง 3 เท่ากับ 8 ตัว 8 ตัวหรือ 8 สับเซตนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างเรามาแจกแจงดูนะคะ 1. เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตอยู่แล้ว ข้อ 2 ข้อ 2 ก็เอาสมาชิกตัวแรกซึ่งก็คือ 2 นะคะ มาใส่วงเล็บปีกา พอใส่วงเล็บปีกาเราจะอ่านว่าเซต2นะคะ ต่อมาตัวที่ 3 ก็เอาสมาชิกตัวต่อมาซึ่งก็คือ 4 ใช่ไหมคะ มาใส่ปีกาเข้าไปอีก อ่านว่าเซต4นะคะ ตัวที่ 4 ก็จะเอา 6 มาใส่ปีกานะคะ อ่านว่าเซต6นะคะเซต6เป็นสับเซตตัวหนึ่งของเซต A นะคะ ตัวที่ 5 ตัวที่ 5 เราจะเริ่มจับคู่นะคะ 2 กับ 4 ใส่ปีกาก็จะเป็นเซต2 4 นะคะ ต่อมาก็ 2 6 ก็จะเป็นเซต2 6 นะคะ ตัวที่ 7 ก็จะเป็น 4 6 ใช่ไหมคะ ก็คือเซต4 6 เซต4 6 ก็เป็นสับเซตตัวหนึ่งเราได้มาทั้งหมด 7 สับเซตแล้ว ตัวที่ 8 ก็คือตัวมันเองก็คือเซต2 4 6 นะคะ ก็จะได้มาทั้งหมด 8 สับเซตซึ่งก็คือครบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะข้อ 2 ข้อ 2 มีสมาชิกอยู่ 2 ตัวใช่ไหมคะ NB เท่ากับ 2 นะคะ มีจำนวนสับเซตเท่าไหร่คะ ก็จะมีจำนวนสับเซต 2 ยกกำลัง 2 นะคะ เพราะว่ามีสมาชิก 2 ตัวก็กำลัง 2 2 กำลัง 2 ก็ 4 ตัวนะคะ ข้อนี้ก็จะมีอยู่ 4 สับเซตนั่นเองนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเซตว่าง ตัวที่ 2 ก็เอาสมาชิกตัวแรกมาใส่วงเล็บปีกาใช่ไหมคะ ก็คือเอาตัวนี้ ใส่ปีกาเข้าไปก็จะเป็นเซต 0 นั่นเอง ตัวที่ 3 ก็เอาสมาชิกตัวที่ 2 สมาชิกตัวที่ 2 คือเซต 1 2 นะคะ เอาเซต 1 2 มาใส่ปีกา ก็จะกลายเป็นเซตของเซต 1 2 ได้มาละสับเซตตัวที่ 3 สับเซตตัวที่ 4 ก็คือตัวของมันเองนะคะ ก็คือเซตของ 0 แล้วก็เซต 1 2 ข้อนี้เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นเซตนะคะนักเรียน ครบแล้วค่ะทั้ง 4 ตัวนะคะ ต่อมาดูข้อ 2 ใหญ่ โจทย์เรื่องนี้เขามักจะถามว่าถูกหรือผิดนะคะ ก็คือเอาเครื่องหมายเป็นสมาชิกกับเครื่องหมายเป็นสับเซตเนี่ยมาหลอกถามพวกเรานะคะ เพื่อให้พวกเรางง อย่างเช่นข้อ 2 นะคะ เซต A เท่ากับเซต A B เซต C D นะคะ อันนี้คือ A ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องมาพูดเรื่องสมาชิกก่อน เซต A มีสมาชิกอยู่ กี่ตัวคะนักเรียน 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวครูวงให้ดู ตัวแรกคือ A นะคะ ตัวที่ 2 คือ B ตัวที่ 3 เป็นสมาชิกที่เป็นเซต ก็คือเซต CD นั่นเอง มี 3 ตัวนะคะนักเรียน มาคำถามแรกเลยนะคะ อันนี้เขาถามว่าให้เราพิจารณาว่านะคะ ว่าถูกหรือผิดนะนั่นเองนะคะ ถูกหรือผิดนะคะ มาที่ข้อวงเล็บ 1 ข้อแรกนะคะ ข้อแรก A เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหมคะ มาจากตรงนี้ ข้อนี้ก็จะถูกต้องนะคะ ข้อ 2 B เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหม ก็ถูกต้องอีกนะคะ ข้อ 3 C เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สมาชิกที่ถูกต้องคือเซต CD นะคะ นักเรียนอย่าลืมตรงนี้ เมื่อข้อ 3 ผิดข้อ 4 ก็ผิดไปด้วย เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็นเซต CD นะคะ เป็นสมาชิกตัวหนึ่งคือเซต CD ต่อมาข้อ 5 เซต CD เป็นสมาชิกของ A ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ข้อ 6 เซต AB เป็นสับเซตของ A ถูกหรือผิดคะนักเรียน ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ถูกเพราะว่าเป็นการจับคู่ระหว่างสมาชิก 2 ตัวแล้วเอามาใส่วงเล็บปีกา ก็จะกลายเป็นสับเซตตัวหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อ 7 เซต CD เป็นสับเซตของ A ได้ไหม ได้ไหมคะ ข้อนี้ก็ตอบว่าไม่ได้นะคะ ถ้าจะเป็นสับเซตของ A ได้มันต้องใส่วงเล็บปีกาเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อ 8 8 เดี๋ยวครูขอเพิ่มวงปีกาเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ครบนะคะ ข้อ 8 เซตของ A เซต CD เป็นสับเซตของ A ใช่ไหม ถูกหรือผิดคะนักเรียน ถ้าพิจารณาว่าเราเอาคู่นี้มาคู่กับตัวนี้นะคะ แล้วใส่วงเล็บปีกาเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นสับเซตของเซต A ซึ่งก็คือถูกต้องนะคะ ค่ะ จากตรงนี้ก็คงจะเป็นแนวทางให้นักเรียนนะคะ ก็เมื่อดูคลิปแล้วก็น่าจะเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะ ครูก็จะพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ